BABY NIANG.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง BABY NIANG Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ และเราก็มาที่ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ นั่นก็คือคลินิกหมอจันทการนะคะ หรือว่าเซเลสคลินิกวันนี้เราก็มาที่สาขาใหญ่สาขาอุบลราชธานีอีกแล้ว
There's a magnetic force that is pulling me down. Yeah, I'm trying. Yeah, I'm trying to balance me out.
เมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้มาทำ HIFU ที่คลินิกนะคะ แล้วก็วันนี้ มันเป็นวันหยุดนะคะ เราก็ต้องมาเสริมสวยสักหน่อยนะคะ จะมาดริปผิวนะคะ ที่นี่มีดริปผิวอะไรบ้าง ก็พบว่ามีอยู่ทั้งหมด 3 สูตรนะคะ ก็คือมี Aura White Snow White แล้วก็ Korea White นะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาดริปผิวสูตร double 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 ขาวนะคะ นั่นก็คือ Korea White นะคะ ได้ข่าวมาว่าคือขาวเร็วทันใจนะคะ เราก็จะมาลองดูนะคะว่าจะขาวจริงไหมนะคะทุกคน แต่ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง BABY NIANG Channel ด้วยนะคะ เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ ทำบุญสวยชาติหน้า แต่ถ้าทำหน้าสวยชาตินี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราผิวเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมาสอบถามคุณหมอปูเซเลสคลินิกนะคะว่าที่เหนียงทำไปเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะคะ
ค่ะ
ที่เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องเหนียง
ค่ะ ก็เจอคุณหมออีกแล้วหลังจากที่ 3 อาทิตย์ผ่านไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้น้องเหนียงมาดริปผิวนะคะ สูตรที่คุณหมอทำให้น้องเหนียงคือสูตรอะไรคะคุณหมอ
ก็สูตรตัวนี้เขาเรียกว่า Korea White Speed คูณ3นะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าคูณ3ก็คือประกอบด้วย3ตัวหลักๆเลย เซตเนี่ย Korea White Speed คูณ3 3เท่านะคะขาวไว3เท่าเนี่ยจริงๆแล้วในที่กรุงเทพนะคะหรือว่าที่อื่นนะเขาจะเรียกว่าเซตซินเดลล่า น้องเหนียงเคยได้ยินไหมคะ
เคยได้ยินค่ะที่เป็นซินเดอเรลล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วคือเซตซินเดลล่านะคะซินเดลล่าคืออะไรซินเดลล่าชื่อเต็มของมันคือซินเดลล่า ALA นะคะ
ค่ะ
เป็น alpha lipoic acid ตัวหนึ่งเนาะคะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มันจะทำให้ ล้างขับพิษออกนะคะทำให้ผิวเรียบลื่นแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็แข็งแรงทั้งตัวด้วย แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้คือเป็นตัวหลักเขาเลยเรียกเซตซินเดลล่านะคะ เพราะฉะนั้นเซตโกเรีย White Speed คูณ 3 หรือขาวไว3เท่าคือประกอบด้วยกลูตาไทโอนความเข้มข้นสูง วิตามินซีความเข้มข้นสูงนะคะ แล้วก็ซินเดลล่า alpha lipoic acid ค่ะ
ค่ะ
ทำให้ออกฤทธิ์เห็นผลไวภายในประมาณ 3-4 วันรู้สึกว่าเปลี่ยนแป้ลงละนะเป็นนักเรียนนักศึกษาที่ทำงานหรือเรียนหนังสือค่อนข้างดึกนะคะ
โอ ค่ะ ค่ะ
อยากบำรุงแล้วก็อยากสวยด้วย ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ
ค่ะ
ได้ทั้งบำรุงผิวบำรุงร่างกาย แล้วก็ทำให้กระปรี้กระเป๋าสดชื่น เพราะว่าประกอบด้วยที่บอกนะคะ หลายๆตัวเลยในวิตามินตัวนี้
คุณหมอคะแล้วที่คุณหมอบอกว่าขาวไว3-4
นะคะ
วันเนี่ยแล้วเผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าแล้วมันอันตรายไหมอะไรอย่างเงี้ยคือยังไงคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวที่ถ้าดูในส่วนประกอบของมัน 3 ตัวใหญ่ๆนะคะ ก็คือตัวซินเดล่า
ค่ะ
alpha lipoic acid ก็คือเป็นตัวที่มีอยู่แล้วในร่างกายนะคะ ที่ทำให้คอลลาเจนสร้างกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและทำให้คอลลาเจนอยู่ในร่างกายได้นานออกฤทธิ์ได้นานนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้มีอยู่แล้วในร่างกายกลูตาไทโอนเนี่ยของเราก็มีอยู่แล้วในร่างกายเหมือนกัน เพียงแต่พอเราไวมากขึ้นเรากลูตาไทโอนเรามันไม่ได้เยอะเหมือนเด็กๆเนาะที่เป็นเด็กๆที่เขากลูตาไทโอนเยอะนะคะ
ค่ะ
ทำให้เวลาเราออกแดดผิวจะคล้ำเสียง่ายแล้วก็ขาวช้ากลับมาขาวช้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือวิตามินซีที่ความเข้มข้นสูง
ค่ะ
วิตามินซีเนี่ยเป็นตัวที่ละลายในน้ำถ้าเกิดมันมีส่วนเกินนะคะ สามารถขับออกทางร่างกายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากทำนะคะ ถ้าเรากลัวว่าจะตกค้างหรืออะไรก็ตามนะคะ เราพยายามทานน้ำเยอะๆ
คือก็คือเท่าที่พูดมาก็คือไม่อันตรายค่ะทุกคนแล้วคุณหมอคะแล้วอายุเท่าไหร่ถึงจะแบบเริ่มทำได้เริ่มดิบผิวได้คะ
ค่ะจริงๆดิดผิวเนี่ยมันไม่ได้เป็นเชิงรักษาร่างกายโดยตรงนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะทำเนี่ยก็คือต้องขอเป็นที่บรรลุนิติภาวะดีกว่านะคะ คือ 18 ปีขึ้นไปเนาะการดิดผิวยังไงก็ต้องทำภายใต้การดูแลของแพทย์
ค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะแล้วก็อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะคิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนนะคะ
ค่ะ
แนะนำที่เซเลสคลินิกนะคะหรือว่าคลินิกหมอจันทการนะคะคือคุณหมอดูแลเป็นกันเองมากตั้งแต่เหนียงมาคือเหนียงติดใจคือ
ค่ะ ค่ะ <laughs>
ถ้าเกิดว่าแบบใกล้ๆนี่คือมาทุกอาทิตย์นะคะทุกคนแต่นี่คืออยู่สุรินทร์ยังมาค่ะก็คือแบบประทับใจคุณหมอแล้วก็คลินิกมากค่ะดูแลเหมือนลูกเลยค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณน้องเหนียงเหมือนกันที่มาไกลจากสุรินทร์นะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะหลังจากได้ฟังคำอธิบายของคุณหมอไปนะคะเพื่อนๆให้แบบถ้าเกิดว่าจะทำดิปผิวอะไรเงี้ยก็ต้องเลือกคลินิกนะคะให้แบบมีอย.หรือว่ามั่นใจได้สะอาดปลอดภัยนะคะแล้วก็เหนียงดิปผิวนะคะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะคะแล้วก็อีกประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวเหนียงจะมารีวิวให้ฟังว่ารู้สึกยังไงเห็นผลจริงไหมหรือว่ารู้สึกประทับใจกับการดิปผิวครั้งนี้ไหมนะคะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ หลังจากที่สัญญาไปนะคะว่าประมาณ 3-4 วันนะคะเหนียงจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังว่าหลังจากที่เหนียงดิดผิวไปเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง แต่วันนี้นะคะทุกคนเวลาล่วงเลยมาเป็นเวลา 6 วันแล้วนะคะ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เริ่มกันเลยค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปกว่านี้นะคะ ก็คือหลังจากที่เหนียงดิดผิวไปนะคะ คุณหมอบอกว่าให้ทานน้ำเยอะๆ พยายามทานน้ำเยอะๆนะคะเหนียงก็ทำตามคุณหมอทุกอย่างนะคะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีผลข้างเคียงก็จะมีผลข้างเคียงเพียงเล็กน้อย คืออาจจะมีอาการมึนๆงงๆนะคะ แต่เหนียงไม่มีอาการนั้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากที่ทำไปแล้วรู้สึกยังไง 3 วัน 4 วันเหมือนที่พูดไปเนี่ยเห็นผลจริงไหม ก็คือเห็นผลจริงค่ะทุกคน เราจะรู้สึกได้ทันทีเลยนะคะ ว่าผิวของเราเนี่ยเวลาเราเดินออกแดดนะคะ ทุกคนเราก็จะรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันสว่างขึ้นแล้วพอเดินแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีออร่า ก็คือเหมือนเอาง่ายๆคือแบบเวลาเดินออกแดดคือรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราสวยแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือทุกคนข้อดีมันมีเยอะมากเลยนะคะ ผิวสว่างขึ้นขาวขึ้น แต่ทุกคนคะบางคนเข้าใจผิดๆมาโดยตลอดนะคะ ว่าการฉีดผิวดิดผิว เพิ่มวิตามินให้กับผิวเนี่ยเราจะขาวเหมือนกระดาษทันทีเลย คือมันไม่จริงค่ะทุกคนมันการดิดผิวเนี่ยมันเป็นการเราเพิ่มวิตามินเข้าไปในเลือดของเราเนาะก็คือแล้วเพื่อนๆก็ถามว่าแล้วการที่เราดิดผิวกินวิตามินที่เป็นเม็ดๆเนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทาผิวเนี่ยมันต่างกันยังไงหรอการของเรามันจะนำไปใช้ต่างกันก็คือ เวลาเราทาผิวเนี่ยมันได้รับแบบวิตามินโดยตรงทุกคนมันต้องผ่านผิวหนังชั้นนอกผิวหนังชั้นในคือแบบเยอะแยะมากมายก่ายกองแบบที่เรากินหรือว่าการที่เราทาผิวเนี่ยมันเหมือนจะเป็นการบำรุงแค่ผิวชั้นนอกของเรา แต่การดิดผิวฉีดผิวเนี่ยมันเป็นการที่ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะคะ ก็เลยจะมีผลในการสว่างกระจ่างใสเร็วกว่า 2 อย่างที่กล่าวมานะคะ แล้วก็เกิดว่าถามว่ารู้สึกพอใจในการดิดผิวครั้งนี้ไหมนะคะ ก็คือรู้สึกพอใจมากนะคะเราก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องความสว่างกระจ่างใสของผิวนะคะ มันยังช่วยเรื่องความอ่อนล้าอ่อนเพลียในการทำงาน แล้วก็คนที่ผิวแห้งนะคะ ก็ สามารถคือดิดผิวฉีดวิตามินผิวเนี่ยสามารถช่วยได้นะคะใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามในเพจ Facebook ของทางคลินิกได้เลยนะคะ คือชื่อเพจว่า Celeste Clinic คลินิกหมอจันทการนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปสอบถามได้เลยนะ หรือว่าใครที่อยู่อุบลราชธานีสะดวกนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามที่คลินิกได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ